ว่าถ้าเขาโชคดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็คือรัฐบาลภูมิใจไทยต้องไม่มีกล้าธรรมเมื่อเอาพรรคเล็กมารวมกับพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อไทยถอนตัวพรรคเดียวเนี่ย รัฐบาลก็ยังล่มอยู่เอาประชาธิปัตย์มานี่ครับก็ร่อแร่เหมือนกัน
อือฮึ
เห็นไหมเสียงก็ล้นมาแต่ว่า ถ้ามีปัญหากับพรรคเพื่อไทยก็พังทันทีแต่ขณะเดียวกันสลัดทิ้งเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยนี่นะครับกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีอีหลักอีเหลือที่สุดนะครับก็เก็บดอกกุหลาบดอกสองดอกจากพรรคเล็กวันๆกันไป
อือฮึ
นะครับแต่ว่า จะถึงขั้นที่ ที่เนี่ยครับว่าเพียงพอคือเสียงมันเกินครึ่งอ่ะ แต่เป็นเกินครึ่งที่ อนาคตมันไม่แน่นอน
ค่ะ
คือในทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ยิ่งเดินมาถึงจุดนี้ยิ่งไม่มีสภาพไม่มีใครไว้วางใจใครแต่ที่มากกว่านั้นก็คือหมายความว่า ในสมการที่มีพรรคเพื่อไทยอยู่นั้นนะ นี่จะเป็นจุดเปราะบางไม่ใช่จุดความแข็งแรงนะ เพราะนี่นะครับ ไอ้ที่แต่ละฝ่ายที่เขาไปสู้จนกระทั่งว่าเพื่อไทยประชาชนรวมกันแล้วเนี่ย เสียงไม่ถึงสองร้อยเนี่ยอย่าว่าแต่เสียงถึงครึ่งเลยนั่นเนี่ย แต่พอจัดรัฐบาลนะ เห็นไหมก็กลับไปจับมือเอาพรรคเพื่อไทยกลับมาเนี่ย
อืม
อันนี้นะครับผมว่ามันเป็นชนวนใหญ่ เพียงแต่ว่าใครจะมองเห็นไม่มองเห็นก็ตาม นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในจุดไม่ต้องพูดมากพูดมากมันก็เข้าตัวเพราะหาเสียงก็ฟาดเนี่ย นะครับอาจารย์เชนยังทำหน้าเหลือหลาเลยเพราะฟังไอ้พวกนี้ปราศัยใส่หูทุกวัน นะครับขึ้นไปนั่งบนเวทีนี่ก็ก็ได้ยินทุกวันนะ ฟังจนกระทั่งอินกับไอ้พวกนี้ปราศัยแล้วแต่ท้ายที่สุดพอ พอหาเสียงเสร็จเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัวเองก็ยังใจไม่ด้านพอเอาเพลงไอ้เจ้ากี้มา
ค่ะ
เห็นไหม คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การที่เขาอยู่ในบริบทนี้เพราะเขารู้วันเวลา นะครับว่าถ้าเขาโชคดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็คือรัฐบาลภูมิใจไทยต้องไม่มีกล้าทำ
อ
เพืราะถ้าไม่มีกล้าทำในจุดชี้ขาดอยู่ที่เขาเลย
ม อืมอืม
เห็นไหม ฉะนั้นการเมืองความเรียบร้อยก็คือตอนนี้
อือฮึ
มันไม่ใช่เวลาเนี่ย และเขาเนี่ย
อืม
ต้องไปหาเสียงเลือกตั้งถามดูชุดทีมปราศัยเนี่ยนะครับแม้กระทั่งอธิบายเหตุผลแตกๆกันเนี่ยออกรายการเนี่ย ว่านี่นะครับการที่ไปยกมือให้กับคุณอนุทินแตกต่างไปจากตอนที่พรรคประชาชนไปยกมือให้คุณอนุทิน นะครับยกกันคนละข้างไงไม่รู้ แต่ว่า
<chuckles>
เขาก็รู้ว่าไปหาเสียงแบบนี้ไม่ได้ คุณจะไปพูดยังไงสองครั้งปีหกปีหกหกก็พูดปีหกเก้าก็พูด และตรงกันข้ามหมด
ค่ะ
ทีนี้พอเลือกตั้งครั้งหน้าจะเอาอะไรไปพูด ยกเว้นว่าเนี่ยนะครับรอจังหวะกดดัน นะครับตั้งแต่เรื่องกระทรวงทบวงกรม และหลังจากนั้นพอถ้ารัฐบาลพลาดก็ถอนตัวโครมเข้า เห็นไหม แล้วก็เป็นเป็นเหตุผลว่านี่เราเรารอวันนี้ คือในทางการเมืองนั้นเนี่ยครับใครก็อ่านออก คุณจะอะไรไปอยู่ครบสมัย คุณจะเอาอะไรไปหาเสียงจาก จากนี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเหลือเจ็ดสิบสี่ข้างหน้าจะเหลือเท่าไหร่ หายไปทีละครึ่งหดไปทีละครึ่งทีละครึ่ง คือผมก็มองว่าในทางวิทยาศาสตร์การเมืองนั้นเนี่ย นะครับพรรคภูมิใจไทยเขาต้องคิด นะครับแม้วันนี้เขาไม่พยศแต่ทางการเมืองมันง่ายไปไหมระดับกูรูขนาดนี้
หรือเป็นไปได้ไหมคะว่า เหมือนที่คุณอนุทิน ปฏิเสธเรื่องการผลัก ไปเป็นฝ่ายค้าน ก็คือยังไงก็คงร่วมรัฐบาลกันนั่นแหละ เพียงแต่เรื่องการเจรจาต่อรองมันเป็นจังหวะ ที่เขา ดึงเกมให้ทางกล้าธรรมเนี่ยยอมในสิ่งที่ภูมิใจไทยต้องการ
ก็ ก็ก็หลักการมันก็มองเห็นเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับก็เลยไป เจรจากับพรรคเพื่อไทยก่อนเพราะเจรจากับกล้าธรรมก่อนเงื่อนไขจะสูงก็ได้ อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้
อืม
แต่ต้องรู้อย่างหนึ่งว่า นะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับในสนามการเลือกตั้งนี้ถือว่าเทียบว่ายืนหนึ่งคนละข้างกันก็ได้ ทีนี้เมื่อเดินมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดนั้น ก็ต้องตรวจสอบอุณหภูมิทางการเมืองว่า จะไปต่อกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า เพราะ
หมายถึงว่ายังมีเวลาเปลี่ยนใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ถูกก็ครั้งที่แล้วพรรคเพื่อไทยก็เปลี่ยนใจกับพรรคประชาชนแล้วก็อีกเจ็ดพรรคการเมือง เห็นไหม เพราะเนี่ยนะครับในทางการเมืองก็รู้ว่าอะไรไปได้อะไรไปไม่ได้ แล้วก็เคยมีตัวอย่างอยู่แล้ว นะครับพรรคเพื่อไทยเคยตัดช่องน้อยแต่พอตัวตบัดสัตว์ข้ามขั้วไม่นะ แม้กระทั่งลุงป้อมไปโหวตให้ก็ยังทิ้งลุงป้อมเลย ปัญหาว่าจะไปจำกันตอนไหนอ่ะ ไอ้นั่นโหวตฟรีเลยรอบนั้นนะก็คือหมายความโหวตเสร็จก็แม่เข้าร่วมรัฐบาล นะครับเสียทั้งคนเสียทั้งสภาพหลายๆอย่าง ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่านี่ครับเวลาที่จะต้องดึงเชงกันเอาไว้
อืม
ก็รอเรื่องกกตรับรอง
อือฮึ
เพราะว่ามันมันตอบไม่ได้ตอบขาดเมื่อไหร่ก็พังเมื่อนั้น นะครับเพราะว่าปลายปลายทางก็เห็นอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ตั้งรัฐบาลได้ก็รอวันเวลา นะครับจะต้องเอาใจพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
วันไหนพยศก็พัง วันไหนไม่ได้ตั้งใจก็พัง มันเล่นบทแบบนี้ง่ายกว่า
ค่ะ
คือหมายความว่าเมื่อเป็นที่หนึ่งไม่ได้ก็เป็นลำดับ นะครับที่สองในรัฐบาลนะ แม้ว่าที่สามในการเลือกตั้งก็ตาม แต่ว่า นะครับเหมือนเป็นห้องเครื่องเลยหมายถึงว่าถอนตัวก็พัง เพราะฉะนั้นอยากจะได้อะไรก็ได้ง่าย ทีนี้เนี่ยนะครับไอ้ฝ่ายฝ่ายที่ต้องเสียสละให้เนี่ยมันก็มีความอดทนเหมือนกัน นะครับมันก็ต้องขัดใจกันสักวันในทางปฏิบัติใช่ไหม
อืม
นะเพราะฉะนั้นในทางการเมืองเนี่ย มันก็พอที่จะคาดการณ์กันได้ว่าข้างหน้ามันคืออะไรแต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่า อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนที่เป็นกองเชียร์เนี่ย แม้กระทั่งกองเชียร์พรรคเพื่อไทยวันนี้ที่ คนเสื้อแดงที่เห็นหน้าเห็นตาไปเนี่ย ที่ว่าไปบอกว่านี่นะครับเรื่องรัฐธรรมนูญต้องไม่เอาฉบับสีน้ำเงินนู่นนี่นั่นนะครับที่ให้ประเสริฐลงไปรับอ่ะ <laughs> คือสารพัดคือมันมันสารพัดว่า มันต้องมาเอาใจมีอะไรทำนองนี้แต่ว่า มันสะท้อนให้เห็นว่า มวลชนเนี่ยมันถูกใช้กันจน ไม่เหลือสภาพ
แล้ว
ความเป็นผู้เป็นคน
แล้วมวลชนเขาเขาไม่ทำเขาไม่ทำใจได้แล้วเหรอคะ คือรอบก่อนนั้นเนี่ยก็ร่วมรัฐบาลกับน้ำเงินไปแล้วไหมคะ
ก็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 เลยเหลืออยู่เท่านั้น นะครับแล้วก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆเพราะว่า คนเวลามันสู้มันอินนี่ ขนาดเราดูหน้าไอ้อาจารย์เชเนี่ยฟังไอ้ผู้นี้ปราศัยอย่างอินเลย
อืม
ไอ้นู่นเนี่ยมีความตายเกิดขึ้นมันคนมันอินมากยิ่งกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับคนที่อยู่ในสนามการต่อสู้ที่เห็นกันโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ย นะครับที่มากันโดยสุจริตที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของนักการเมืองมานั้นคนมันรับกันไม่ไหวเขาไปกันล่วงหน้าอยู่แล้ว นะครับส่วน ว่านี่นะครับจะสนับสนุนอย่างไรก็ตามภายใต้เงื่อนไขประหลาดประหลาด ซึ่งในทางปฏิบัติก็รับปากกันไปอย่างนั้นนะ
อืม
ซึ่งก็หาความจริงได้ยาก
อือฮึ
แต่ว่าก็ทำยังไงกันได้ก็ ก็ต้องการแบบนี้อยากจะฟังแบบนี้ไม่ใช่
อืม
คือการเมืองเนี่ยนะครับพอมันละเลยเรื่องสัจจะวาจาคำพูดจุดยืนเนี่ย นะครับความร่อยหรอความเสื่อมสลายมันก็เป็นไปตามกาลเวลา
อืมทีนี้คุณจตุพรวิเคราะห์ท่าทีของร้อยเอกธรรมนัสยังไงบ้างคะ คือก่อนหน้านี้พูดเหมือนว่าวันนี้ต้องต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่องอ่ะ เพราะว่า เดี๋ยวช่วงค่ำก็จะบินไปยุโรปแล้วจะติดต่อไม่ได้แล้ว แต่พอวันนี้สื่อถามว่าสัญญาณโทรศัพท์ยังเปิดอยู่ไหมเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสหัวเราะแล้วบอกว่าสัญญาณโทรศัพท์ก็ยังมีอยู่ อันนี้แปลว่า ก็ยังไม่เด็ดขาดในวันนี้ซะทีเดียวก็ยังเปิดช่องพร้อมที่จะเจรจาได้ตลอดใช่ไหมคะ
คือไอ้เรื่องปิดประตูเนี่ย นะครับ ยังไงก็ยังไม่ปิดประตู
อืม
แต่ตัวเขาเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเขาเนี่ยปิดประตูไปแล้ว ก็คือหมายความว่าไอ้เรื่องรับตำแหน่งเนี่ยมันยากไปแล้ว
อ๋อ อืม
เพราะว่าถ้าเขายืนอยู่จุดนี้ ก็จะถูกหยิบยกว่าเป็นเพราะเขาเนี่ย ซึ่งก็ มันไม่จำเป็นกับสถานการณ์ที่ ที่ปลายทางมันไม่ชัดเจน
ค่ะ
ทีนี้ในทางการเมืองนั้นเนี่ยรับปากเร็วก็ไม่ได้ นะครับคือหมายความว่าซีกที่เป็นพรรคหลักอย่างภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ต้องเดินตามเกมเขา
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันสลัดทิ้งเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยนี่นะครับกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที อีหลักอีเหลือที่สุด
อือฮึ
นะครับก็เก็บดอกกุหลาบดอกสองดอกจากพรรคเล็กวันๆกันไป นะครับแต่ว่า จะถึงขั้นที่ ที่เนี่ยครับว่าเพียงพอคือเสียงมันเกินครึ่งอ่ะ แต่เป็นเกินครึ่งที่ อนาคตมันไม่แน่นอน และขณะเดียวกันนั้นมันปัญหาอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งโมฆะหรือไม่โมฆะเนี่ยอย่าไปประมาทอย่าไปปรามาสว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด เพราะนี่นะครับ มันยังมีอีกหลากหลายปัจจัย นะครับของการเลือกตั้ง และจนกระทั่งเรื่องราวต่างๆที่เดินมาถึงวันนี้ ว่ามันไม่ง่ายเลยไม่ว่าจะไปเลือกหนทางไหนนะครับจุดใหญ่ก็คืออย่างที่บอก นะครับว่าตราบใดมีพรรคเพื่อไทยอยู่ในสมการรัฐบาล ปัญหาไม่จบหรอก
อืม การที่สื่อเนี่ยถามถึงกรณีที่พรรคเล็กทยอยไปรวมตัวกับพรรคภูมิใจไทย ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ารู้จักคำว่าภาพลวงตาไหม ถามย้ำว่าจะลวงอีกนานไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกมันก็ลวงไปลวงมานี่แปลว่าอะไรคะคุณจตุพรคะ
ก็คือหมายความว่า ในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ นะครับกรณีพรรคเล็กเนี่ย ซึ่งก็ ผู้กองเขามีหน้าที่ดูแลเนี่ย เขาก็เห็นวิธีการ นะครับสารพัดวิธี มันก็อยู่ที่มุมมองนะครับในแต่ละสถานการณ์ซึ่ง นะครับเราก็เห็นแล้วอยู่ว่า นะครับพรรคเล็กที่เขามาร่วมนั้นเนี่ย มันไม่ได้เดิมพันเรื่องรัฐมนตรี อาจจะได้ยินพรรคที่ระดับห้าหกเสียงอาจจะพูดถึงรัฐมนตรีกันบ้าง แต่ก็ไม่มีใครสรุปเลยว่า ว่าจะได้การเป็นรัฐมนตรี ทีนี้เนี่ยนะครับ อารมณ์วูบวาบของพรรคการเมืองขนาดเล็กเนี่ย คือเนื่องจากว่าเขาจะไปผูกติดร่วมเป็นร่วมตายกันมาก็ไม่ได้ เพราะ เขาอยู่ในฐานะผู้ไปสนับสนุน ให้พรรคลำดับที่หนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะจมหัวจมท้ายกัน ไอ้นี่ก็ว่ากันตามเนื้อผ้าในอดีตก็เป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากที่สุด ยกเว้นว่าพรรคที่มาพอมันมีระบบก็ก็พอกันว่าแต่พรรคที่ต้องตัดสินใจกับคนคนเดียวเนี่ย นะครับไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็หมายความว่า อะไรก็เกิดขึ้นมาได้แต่ไม่ใช่เรื่องดีไม่ดีแต่มันเรื่องกับในแต่ละสถานการณ์ก็เป็นเรื่องที่ทาง พรรคอย่างภูมิใจไทยเขาก็ต้องบริหารการจัดการเพื่อไม่ให้เป็นไปตามที่ผู้กองก็พูดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น
อืม
เมื่อเอาพรรคเล็กมารวมกับพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อไทยถอนตัวพรรคเดียวเนี่ย รัฐบาลก็ยังล่มอยู่เอาประชาธิปัตย์มานี่ครับก็ร่อแร่เหมือนกัน
อือฮึ
เห็นไหมเสียงก็ล้นมาแต่ว่า ถ้ามีปัญหากับพรรคเพื่อไทยก็พังทันที
อืม
มีเรื่องวันไหนก็พังวันนั้นพรรคเล็กก็ไม่เพียงพอที่จะเป็นตัวเลข ที่จะทำให้เสียงได้เกินครึ่ง
ค่ะ
ไอ้นี่นั่นคือปัจจัยเสี่ยง
อืม
มันเดินเข้ามาถึงจุดล็อกนี้
แต่มันก็มีกระแสเรื่องงูเห่ากล้าธรรม คุณจตุพรมองว่ามีความเป็นไปได้ไหมคะ
คือทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับทั้งสองฝากฝั่ง นะ
อืม
คือคือผลัดกันสอยผลัดอะไรกันได้แต่ว่าต้องดูว่าปัจจัยสุดท้ายเนี่ย มันไม่ใช่กระดาน การเมืองที่มันเห็นว่าอยู่ดีๆผลออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ละเรื่องมันมีความเป็นมากันแทบทั้งสิ้น
อืม
นะครับว่า ว่าเนี่ยนะครับกว่ากว่าที่จะเดินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย วันนี้มันเป็นปัญหาถ้าการเมืองปกติมันจบไปแล้วจะตั้งรัฐบาลเท่านี้ก็ไป แต่ว่ามันทุกอย่างมัน มันมันยังเป็นปัญหาไม่เป็นไปตามที่ตกลงว่าเดินกันมานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าเนี่ย
ค่ะ
ต้องดูกันอีกสักพักใหญ่
อืม
นะครับไอ้เรื่องปัญญาวัวเห่าก็มีปัญญาทำกันทั้งนั้นแหละ นะครับไม่รู้ว่าใครลงมือใครอย่างไร
คุณจตุพรคิดว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เขาจะรอจนกกต.รับรองผลก่อน หรือเราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนก่อนคะ
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหลักก็ขนาดนี้ก็คือดีเลย์อย่างเป็นระบบ
อืม
ก็รอกกต.รับรองก่อน
อืม
ก็แปลความกันว่ายังไม่พร้อมจะคุย
ค่ะ อ๋อ ก็ยังมีเวลาเจรจาต่อรองกันไปเรื่อยๆ
อ่าอ่า อ่าทางนี้ก็มีเวลาไปดูแสงเขียวก่อน เพราะเนี่ยนะครับเพราะว่า เพราะเนี่ยถ้ายังเวลามันไม่ใช่มันคุยกันไม่ลงตัว
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสลัดออกไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็เป็นปัญหาใหม่
อือฮึ
เห็นไหม และก็รอปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น อีหลักอีเหลือมากที่สุด นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะ
อืม
ผมก็เชื่อว่าเวลาที่มันทอดยาวพอสมควรนั้น ก็คงจะได้คิดวิธีการอะไรต่างๆนะครับบทจะลงตัวมันก็ง่าย
ค่ะ อืม
ไม่ลงตัวมันก็ดูเหมือนคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องคิดว่า มันอย่างไรเนี่ยนะครับว่ารวมกันมันควรน่าจะได้ไป ดีกว่าไหมหรือว่า หรือว่ามันจะมีปัญหาเพราะซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นมาได้ ผมก็เลยมองว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับมันก็ดูเสมือนว่าเป็นเรื่องเดียวกันอยู่ เพียงแต่ว่าจะหยิบเรื่องไหนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในทางการเมืองผมเชื่อว่าภูมิใจไทยเนี่ย ซึ่งเขาก็ต้องคิดมากกว่าเพื่อนนะ